เรื่องภิกษุสองสหาย พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภภิกษุสองสหาย ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าบหุมปิเจสหิตังภาสมาโนเป็นต้น ความพิสดารว่ากุลบุตรสองคนชาวเมืองสาวัตถีเป็นสหายกัน ไปยังวิหารฟังธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้ว ละกามทั้งหลายถวายชีวิตในพระศาสนาของพระศาสดาบวชแล้ว อยู่ในสำนักพระอาจารย์และพระอุปัชฌาย์ ตลอด5 ปีแล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามถึงธุระในพระศาสนา ได้ฟังวิปัสสนาธุระและคันธธุระโดยพิสดารแล้ว รูปหนึ่งกราบทูลก่อนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์บวชแล้วเมื่อภัยแก่ไม่สามารถจะบำเพ็ญคันธธุระได้ แต่จะบำเพ็ญวิปัสสนาธุระดังนี้แล้ว ทูลให้พระศาสดาตรัสบอกวิปัสสนาจนถึงพระอรหันต์ ภาคเพียรพยายามอยู่บรรลุพระอรหันต์พร้อมกับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ฝ่ายภิกษุรูปนอกนี้คิดว่าเราจะบำเพ็ญคันธธุระดังนี้แล้ว เรียนพระพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกโดยลำดับกล่าวธรรมสวดสรพัญญะ ในสถานที่ที่ตนไปแล้ว เที่ยวบอกธรรมแก่ภิกษุ500รูปได้เป็นอาจารย์ของคณะใหญ่18คณะ ภิกษุทั้งหลาย เรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วไปสู่ที่อยู่ของพระเถระนอกนี้ ตั้งอยู่ในโอวาทของท่านบรรลุพระอรหันต์แล้ว นมัสการพระเถระเรียนว่ากระผมทั้งหลายใคร่จะเฝ้าพระศาสดา พระเถระกล่าวว่าไปเถิดผู้มีอายุท่านทั้งหลายจงถวายบังคมพระศาสดา นมัสการพระมหาเถระทั้ง80รูป ตามคำของเราจงบอกกับพระเถระผู้สหายของเราบ้างว่าท่านอาจารย์ของกระผมทั้งหลายนมัสการใต้เท้า ดังนี้แล้วส่งไป ภิกษุเหล่านั้นไปสู่วิหารถวายบังคมพระศาสดา และนมัสการพระอสีติมหาเถระแล้วไปสู่สำนักพระคันธิกะเถระเรียนว่าใต้เท้า ขอรับท่านอาจารย์ของพวกกระผมนมัสการถึงใต้เท้า ก็เมื่อพระเถระนอกนี้ถามว่าอาจารย์ของพวกท่านนั่นเป็นใคร ภิกษุเหล่านั้นเรียนว่า เป็นภิกษุผู้สหายของใต้เท้า เมื่อพระเถระ ส่งข่าวเยี่ยมอย่างนี้เรื่อยๆอยู่ภิกษุนั้น อดทนอยู่ได้สิ้นกาลเล็กน้อยภายหลังไม่สามารถจะอดทนอยู่ได้ เมื่อพวกอาคันตุกะภิกษุเรียนว่าท่านอาจารย์ของพวกกระผมนมัสการใต้เท้า ดังนี้แล้วจึงกล่าวว่าอาจารย์ของพวกท่านนั่นเป็นใคร เมื่อภิกษุทั้งหลายเรียนว่า เป็นภิกษุผู้สหายของใต้เท้าขอรับ จึงกล่าวว่าก็อะไรเล่า ที่พวกท่านเรียนในสำนักของภิกษุนั้น บรรดานิกาย มีทีฆนิกายเป็นต้นนิกายใดนิกายหนึ่งหรือ บรรดาปิฎกสามปิฎกหนึ่งหรือ ที่พวกท่านได้เรียนแล้วดังนี้แล้วคิดว่าสหายของเราย่อมไม่รู้จักคาถาแม้ประกอบด้วยสองบท ถือบังสุกุลเข้าป่าแต่ในคราวบวชแล้ว ยังได้อันเตวาสิกมากมายหนอในการที่เธอมาเราควรถามปัญหาดู ในกาลต่อมาพระเถระ ได้มาเฝ้าพระศาสดาเก็บบาตรจีวรไว้ในสำนักพระเถระผู้สหายแล้วไปถวายบังคมพระศาสดา และนมัสการพระอสีติมหาเถระแล้วก็กลับมาที่อยู่ของพระเถระผู้สหาย ลำดับนั้นพระคันธิกะเถระนั้นให้ภิกษุทั้งหลายทำวัดแก่ท่านแล้ว ถือเอาอาสนะมีขนาดเท่ากัน นั่งแล้วด้วยตั้งใจว่าจะถามปัญหา ขณะนั้นพระศาสดาทรงทราบว่าคันธิกะภิกษุนี้พึงเบียดเบียนบุตรของเราผู้มีรูปเห็นปานนี้แล้วเกิดในนรก ด้วยทรงเอ็นดูในเธอทำประหนึ่งเสด็จเที่ยวจาริกไปในวิหาร เสด็จถึงสถานที่เธอทั้งสองนั่งแล้ว ประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ที่เธอจัดไว้ แท้จริงภิกษุทั้งหลายเมื่อจะนั่งในที่นั้นๆ จัดอาสนะสำหรับพระพุทธเจ้าก่อนแล้วจึงนั่ง เพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงประทับนั่งเหนืออาสนะที่พระคันธิกะภิกษุนั้นจัดไว้โดยปกตินั่นแล ก็แลครั้นประทับนั่งแล้วจึงตรัสถามปัญหาในปฐมฌานกะคันธิกะภิกษุ ครั้นเมื่อเธอทูลตอบไม่ได้จึงตรัสถามปัญหาในรูปสมาบัติและอรูปสมาบัติทั้ง8ตั้งแต่ทุติยฌานเป็นต้นไป พระคันธิกะเถระก็มิอาจทูลตอบได้แม้ข้อเดียว พระวิปัสสกะเถระนอกนี้ทูลตอบปัญหานั้นได้ทั้งหมด ทีนั้นพระศาสดาตรัสถามปัญหาในโสดาปัตติมรรค กับเธอ พระคันธิกะเถระก็มิสามารถทูลตอบได้ แต่นั้นจึงตรัสถามกับพระขีณาสวะเถระ พระเถระก็ทูลตอบได้ พระศาสดาทรงชมเชยว่าดีละดีละ แล้วจะถามปัญหาแม้ในมรรคที่เหลือทั้งหลายโดยลำดับ พระคันธิกะเถระก็มิได้อาจทูลตอบปัญหาได้สักข้อเดียว ส่วนพระขีณาสพทูลตอบปัญหาที่ตรัสถามแล้วถามแล้วได้ พระศาสดาได้ประทานสาธุการแก่พระขีณาสพนั้นในฐานะทั้งสี่ เทวดาทั้งหมดตั้งต้นแต่ภูมิเทวดาจนถึงพรหมโลก และนาคครุฑ ได้ฟังสาธุการนั้นแล้วก็ได้ให้สาธุการ พวกอันเตวาสิกและสัทธิวิหาริกของพระคันธิกะเถระได้สดับสาธุการนั้นแล้ว จึงยศโทษพระศาสดาว่าพระศาสดาทรงทำกรรมอะไรนี่ พระองค์ได้ประทานสาธุการแก่พระมหัลลกะเถระผู้ไม่รู้อะไรอะไรในฐานะทั้งสี่ ส่วนท่านอาจารย์ของพวกเรา ผู้จำทรงพระปริยัติธรรมไว้ได้ทั้งหมดเป็นหัวหน้าภิกษุประมาณ500รูป พระองค์มิได้ทรงทำแม้มาตรว่าความสรรเสริญ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอกล่าวอะไรกันนี่ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลเนื้อความนั้นแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อาจารย์ของพวกเธอเช่นกับผู้รักษาโคทั้งหลาย เพื่อค่าจ้างในศาสนาของเรา ส่วนบุตรของเราเช่นกับเจ้าของผู้บริโภคปัญจโครสตามชอบใจ ดังนี้แล้วได้ภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า หากว่านรชนกล่าวพระพุทธพจน์ อันมีประโยชน์เกื้อกูลแม้มาก แต่เป็นผู้ประมาทแล้วไม่ทำตามพระพุทธพจน์นั้นไซ เขาย่อมไม่เป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผล เหมือนคนเลี้ยงโคนับโคทั้งหลายของชนเหล่าอื่น ย่อมเป็นผู้ไม่มีส่วนแห่งปัญจโครสฉะนั้น หากว่านรชนกล่าวพระพุทธพจน์อันมีประโยชน์เกื้อกูลแม้น้อย แต่เป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมไซ เขาละราคะโทสะและโมหะแล้วรู้ชอบมีจิตหลุดพ้นดีแล้ว หมดความยึดถือในโลกนี้หรือในโลกหน้า เขาย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผล ในการจบคาถาคนเป็นอันมากได้เป็นอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น เทศนามีประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แล